สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูตู้เย็นของยี่ห้อ Mitsubishi Electric นะครับ รุ่นนี้ MR-F สอง สี่ MDX SL ต่อขนาดสเปคนี้เลย สองประตูนะครับอาการก็ไม่เย็นหลักๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นระบบ No Frost นั่นแหละ ก็คือข้างบนจะเย็นแต่ข้างล่างไม่เย็น เดี๋ยวอีกสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ข้างบนก็จะไม่เย็น นี่ที่สังเกตได้ก็เป็นน้ำแข็งด้านในคอยเย็น นี่น้ำแข็งขาวๆ นี่น้ำแข็งด้านในหมดเลยยังไม่ได้แกะนะครับเดี๋ยวจะแกะออกมา ดูด้านนอก ด้านหลังก็ ไดแกรมวงจร แล้วก็คอมเพรสเซอร์ก็จะเป็นของรุ่นนี้ อ่ะมาดู นี่นะครับชัดเจนนะครับ น้ำแข็งเต็มเลย เราจะลอง test ดูว่าใบพัดมันหมุนหรือเปล่านะครับ แล้วก็เป็นน้ำแข็งก็คือระบบ no frost นั่นแหละ เดี๋ยวรอให้น้ำแข็งละลายก่อน แล้วเราจะเช็คอีกทีหนึ่งรุ่นนี้เป็นแผงบอร์ดควบคุมนะครับ น่าจะใช้แผงบอร์ดอยู่ด้านในนี่แหละ แผง control เห็นวงจรบอกแผง control อยู่ ยกมาตั้ง เสร็จสักพักหนึ่งแล้วก็จนว่าอะไรเรียบร้อยแล้วลองเสียบปลั๊กเพื่อจะดูพัดลมคอยเย็นทำงานหรือเปล่า เสียบปลั๊กไฟควันขึ้นตรงนี้นะครับ ความทำงานอยู่มีควันขึ้นนะครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรอีกละมีแต่นี่แหละบางทีของมันใกล้พังเวลาถอดปลั๊กออก แล้วเวลามาเสียบปลั๊กทีหลังก็มีปัญหาแบบนี้อันนี้ควันขึ้นเลยนะครับนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งสาเหตุ นี่หนึ่งสาเหตุที่เสียบปลั๊กแล้วควันขึ้นนะครับ โอ้ไม่ได้แกะดูทีแรก มีปัญหาทุกทีเลยแบบนี้ เวลายกลงปุ๊บตั้งไว้นานแล้วนะครับ อาจจะมันอาจจะเป็นพวกความร้อนสะสมแต่แรกแล้วแล้วนี่เสียปลั๊กมันเลยมีควันขึ้น นี่รอยไหม้ชุดรีเลย์ไหม้เกรียมเลย ชุดรีเลย์ชุดสตาร์ทชุด overload นี่ต้องเช็คขั้วอีกทีแต่เมื่อกี้คอมทำงานอยู่ นี่นะครับ หลังจากที่แกะออกมาจากไอ้แกะมาดูข้างในแล้ว น้ำแข็งก็ยังเต็มอยู่เลยนะครับ ทิ้งไว้สองชั่วโมงแล้วนะครับนี่เคสนี้ก็เปลี่ยนสายเซ็นเซอร์นะครับ สายเซ็นเซอร์มันค่าผิดเพี้ยนนะครับ ผมก็คือมันอาจจะตรวจจับค่าไม่ได้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนสายเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะประกอบนะครับฮีตเตอร์ก็ค่าความต้านทานก็ปกตินะครับ test แล้วปกติ เปลี่ยนสายเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ test เครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะคงจะใช้งานได้เดี๋ยวไปดูอีกทีหลังอ่าเดี๋ยวมาดูว่าตอนนี้มันจะทำงานได้หรือเปล่านะพอดีเปลี่ยนชุด overload รีเลย์อะไรไปหมดแล้วที่มันผุเนี่ย จะมีกลิ่นไหม้หรือเปล่า ศูนย์จุดหก ตอนนี้ก็เริ่มรันได้แล้ว คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานได้แล้วนะครับ รันกระแสที่ ศูนย์จุด ห้า ศูนย์จุดหก ที่แรกมันก็ขึ้นสูงอย่าง ศูนย์จุดหนึ่ง อยู่ที่ หนึ่ง ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า อยู่เลย ขึ้นมาแล้ว นี่ตัวเก่า กรอบผุหมดเลย